ในบริบทของสวณตอนนี้ค่ะและด้วยอำนาจที่มีตามรัฐธรรมนูญ60เนี่ยมันบังคับในตัวอยู่แล้วที่ทำให้สวจำเป็นต้องโหวต คนที่เป็นแคนดิเดตมาจากพรรคร่วมที่ตกลงกันมาแล้วให้ได้เป็นนายก
อ่า อ่า ครับ
สวไม่มีสิทธิ์ในการที่จะพิจารณาใหม่หรือพิจารณาโดยใช้ดุลพินิจของตัวเองว่าอยากจะให้ใครเป็นนายก
เออ อืมอืม
เพราะว่าจริงๆไม่มีความชอบธรรมตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
คุณปลื้มฟังนะ
ค่ะ
ไม่ผมเข้าใจแต่ว่าเมื่อวานผมฟังคุณเสรีเขาสัมภาษณ์เนี่ย
เออ
ค่ะ
แกก็บอกว่า แกก็เป็นคนไงแกเป็นมนุษย์
ค่ะ
มนุษย์มีสิทธิ์คิดผมฟังทางวิทยุอะตอนช่วงบ่ายบ่ายสามแกก็บอกว่าเราจะให้เราไม่คิดเลยเหรอจะให้เราไม่ใช่สมองคิดอะไรเงี้ย
เออ ครับ
คือแบบจะตอบแกยังไงถ้าแกบอกอย่างนี้แกบอกว่าแกก็มีสิทธิ์คิดเหมือนกันแกเป็นสว
เขามีสิทธิ์คิดในฐานะความเป็นมนุษย์ค่ะแต่ว่า
อืม
คิดแล้วใช้อำนาจ
เออ
ที่ตัวเองมี ทั้งที่หน้าที่ของตัวเองต้องทำตามเจตจำนงของประชาชนเนี่ยแล้วมาใช้ดุลพินิจของตัวเองใช้อำนาจของตัวเอง
อืมอืม อืมอืม
ตามใจตัวเองคิดเนี่ยหนูคิดว่าอันนี้ไม่ถูกต้อง
อ
ค่ะอันนี้ไม่ถูกต้องเพราะว่า
ื ม อืมอืม
ก็ด้วยที่มาก็ชัดเจนนะคะแล้วก็
อืมอืม
ตามรัฐธรรมนูญ60 เองเนี่ยเราก็มีข้อครหาต่อมาตรา 272 อยู่แล้วที่ให้สวมีสิทธิ์ยกมือโหวตเลือกนายก
ครับ ฮะฮะ
ซึ่งมันไม่สมเหตุสมผลค่ะที่เขาจะบอกว่าเขาเองก็สามารถคิดได้หรือตัดสินใจหรือพิจารณาเองได้ว่าเขาอยากเลือกใครทั้งที่อำนาจหน้าที่ที่เขามีณตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้
อ่า เออ เออ
ตรงตามระบอบประชาธิปไตยที่เขาจะใช้อำนาจ
ครับ
มาพิจารณาสิ่งที่ประชาชนเลือกมาแล้วซ้ำอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ
งั้นแสดงว่าต่อให้อยู่ในรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่ามีความชอบธรรม
อืม
ถูกต้องค่ะ
คือมันไม่ชอบธรรมอยู่ดีอะไม่ว่าคุณจะเอาตรรกะอะไรมาคิด
ใช่
แต่ว่า งั้นมายมองว่าอย่างสัปดาห์หน้าพอถึงวันพฤหัสบดีเนี่ยมัน มองประเมินว่าทิศทางมันจะออกมาอย่างไรคือเท่าที่นั่งดูข่าวทุกวันเนี่ยมีมุมมองอย่างไรเพราะทุกคนก็มีกูรูมีมุมมองเรื่องนี้แตกต่างกัน
จริงๆค่อนข้างประเมินยากนะคะอันนี้หนูพูดตรงๆเลยนะคะเพราะว่าสวเองก็พร้อมที่จะกลับลำอยู่เสมอนะคะ
อืม
ช่วงแรกพูดอย่างหนึ่งช่วงต่อมาพูดอีกอย่างหนึ่ง
ครับ เออ
ตอนแรกเนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าหากใครพรรคไหนที่รวมเสียงในสภาได้มากที่สุดเขาก็จะโหวตตามใช่ไหมคะแต่พอกลายเป็นว่าพอหลังเลือกตั้งเสร็จปุ๊บกลายเป็นก้าวไกล
อืม ครับ อืม
เขากลับต้องมีคิด
อืม
ว่าจะโหวตดีไหม
อืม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 
ให้ดีไหมจะตามดีไหมอย่างเงี้ยนะคะมันกลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาใช้หลักคิดพื้นฐานตรงไหนในการตัดสินใจหรือการปฏิบัติหน้าที่กันแน่ระหว่างหลักการทางประชาธิปไตยกับหลักการของตัวเอง
อืม อ่า เอออ่ะ
ซึ่ง
อ๋อคือเหมือนกับว่าตอนแรกถ้าเพื่อไทยมาอะไรเงี้ย
เออเออ
สวชุดนี้อาจจะยอมโหวตให้แต่พอจู่ๆผลการเลือกตั้งออกมาเป็นเช่นนี้พรรคก้าวไกลชนะเนี่ยคือหมายตั้งคำถามว่าทำไมจู่ๆมาแบบมาเปลี่ยนใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
คือทำไมเอาคือมีอคติมีอะไรหรือเปล่าใช่ไหม
ค่ะ
อ่า
คือหนูต้องบอกอย่างนี้ว่าหนูไม่มั่นใจว่าถ้าหากเป็นพรรคเพื่อไทยได้เป็นแกนนำจัดตั้งพรรคอันดับหนึ่งเนี่ย
ครับ อืมอืม
จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้หรือเปล่านะคะ
เอออันนี้น่าสนใจ คุณชูวัฒน์คิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ไหม
ไม่โหวตให้ไม่โหวตให้เหมือนกัน
สวก็ไม่เอา
อ๋อคือ จะทำเป็นมีท่าทีทางการอย่างนี้
เหรอ
คือไม่ปล่อยออกมาง่ายๆหรอ
ใช่คือทุกวันนี้ที่แสดงท่าทีว่าเอาเพื่อไทยมากกว่าเอาก้าวไกลเพราะว่าเสี้ยม แค่นั้นเอง
เอาเหรอไม่จริงใจเหรอ
จริงๆหนูค่อนข้างเห็นด้วยใช่
ใช่
แสดง
แสดงเขาเรียกว่าตอแหลแต่โดยโครงสร้าง
เฮ้
อุตา
ยไม่ใช่คืองี้ไม่มันเป็นไปได้ไหมไม่ผม
เออ
มันเป็นไปได้ว่าจริงๆแล้วตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งไม่ผมเห็นต่างนิดนึงนะ
เออ
ผมคิดว่าตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งสวเขาเตรียมใจไว้แล้วว่าเพื่อไทยชนะ
แต่ไม่ได้แปลว่าเขาจะโหวตเพื่อไทย
อ๋อ
อาจจะไม่โหวตให้ง่ายๆแต่ว่าเดี๋ยวพอมีผู้ใหญ่ไปบอกก็โหวตให้
เออ คุณปื้มว่า
ก็อาจจะต่อรองได้ง่ายกว่า
คือคุยได้คุยผ่านคนนู้นคนนี้ได้
คุณปื้มมองว่าถ้าฉากทัศน์นี้เพื่อไทยเป็นพรรคอันดับหนึ่งอะสวโหวตไหม
สวแค่จะลีลาแต่ถึงเวลายอมโหวตแต่ว่าพอ
เพราะอะไรอ่ะ
ไม่มันเป็นประเด็นเรื่องการแสดงจุดยืนเรื่องสถาบัน
อ๋อ
ซึ่งอิชชูนี้ผมจะกลับมาที่ไมค์เพราะว่า คือทำอย่างไรให้พิธาและก้าวไกลเนี่ย คือเขามีหน้าที่พิสูจน์ตนเองต่อสวไหม หรือเขาต้องอยู่ห่างๆแล้วก็แบบ เล่นแสดงจุดยืนของเขาต่อไปรักษาหลักการ
แต่ถ้าจะโจทย์นี้นะผมก็จะโจทย์ด้วยว่าทำยังไงให้สวเนี่ยโหวตโดยไม่มีเงื่อนไข
คือแบบ
โหวตเลือกคนที่มาจากอันดับหนึ่ง
คือสมมุติว่าสวเขาอ้างเรื่องนี้
ค่ะ
อืมอืม
อ้างเรื่อง112แต่มันมีมากกว่า112อะนะ
ค่ะ
อืมอืม
คุณจะทำให้เขาโหวตยังไงหรือไม่ต้องไปทำก็ช่างมันถ้าเขาไม่ยอมโหวตก็ให้เขาก็สู้กัน
ถ้าในมุมของพรรคก้าวไกลและในมุมของคุณพิธานะคะหนู
คือมัน
อืมอืม
คิดว่า คนกลุ่มเดียวที่เขาต้องพิสูจน์ตัวตนด้วยหรือว่าพิสูจน์จุดยืนด้วยเนี่ยคือประชาชนเท่านั้น
อืม ครับ
อันนี้คือค่อนข้างชัดเจนนะคะ ในส่วนของสวเนี่ยหนูรู้สึกว่าสวต้องกลับมาตั้งหลักกับตัวเองดีๆว่าณหน้าที่ที่ทำงานอยู่ณตอนนี้เนี่ย หลักการไหนที่ควรจะต้องยึดถือหลักการไหนที่ควรจะต้องปล่อยทิ้งไป
เออ
เราเข้าใจได้ว่าอาจจะมีข้อสงสัยหรือว่าข้อคัดค้านเกี่ยวกับเรื่องสถาบันก็ตามนะคะที่จะเกี่ยวกับเรื่องมาตรา 112 หรือว่าการปฏิรูปอื่นๆแต่ว่านี่ไม่ใช่เงื่อนไขที่จะให้สวมาใช้ดุลพินิจของตัวเองในการตัดสินใจค่ะว่าเขาจะเลือกใครหรือไม่เลือกใครมันไม่เกี่ยวกับเขานะคะ หนูเข้าใจว่าสวแต่ละคนก็อาจจะมีความเห็นที่ค่อนข้างแตกต่างกันในประเด็น 112 แต่ว่าด้วยหน้าที่ของสวณตอนนี้ค่ะเขาไม่สามารถที่จะใช้ข้อขัดแย้งตรงนี้หรือว่าข้อคิดเห็นในกรณีของมาตรา 112 เนี่ยมาเป็นปัจจัยหนึ่งในการโหวตเลือกนายกหรือไม่โหวตเลือกนายก
อืม
ถ้าหาก
ถึงแม้ว่าเขามีมุมมองอย่างนั้น
ถูกต้องค่ะ
เอามาเป็นปัจจัยในการโหวตไม่โหวตไม่ได้
ไม่ได้ค่ะคือถ้าเขาจะใช้เสรีภาพของตัวเองในการมีความคิดเห็นต่อเรื่องนี้เนี่ยหนูคิดว่าไปใช้ตอนที่กลไกทางรัฐสภามันเปิดให้เกิดการรับฟังความคิดเห็นในการแก้ไขมาตรา
อื
112 อันนั้นดีกว่าในฐานะประชาชนไม่ใช่ในฐานะ
ม อืมอืม
ตอนเสนอแก้ไขกฎหมายใช่ไหม
สว ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ก็คือสวเขาก็มีส่วนร่วมในการแก้ไขกฎหมายถ้าจะขัดขวางแหละ
แต่นี้
แต่ มันไม่ได้ไม่ควรไม่สมควรที่สวจะทำแต่เขามีอำนาจไงประเด็นก็คือว่าเขายึดอำนาจไปแล้วแล้วเขาก็จะใช้อำนาจนั้นอยู่เนี่ย
ค่ะอันนั้น
อืม
เราจะเอายังไงกับอำนาจนี้
อืม
เนี่ยแหละค่ะอันนี้ก็เป็นกรณีที่มันผิดปกติจากประชาธิปไตยสากลเนาะ
อืม
ซึ่งพอมันเกิดการกำหนดอำนาจให้สวลักษณะนี้ไว้ในรัฐธรรมนูญ มันเลยทำให้ภาคประชาชนนี่แหละค่ะต้องเป็นคนผลักดันว่าตอนนี้เนี่ยประชาชนเลือกมาแล้วนะแล้วอำนาจที่มีตามรัฐธรรมนูญนั้นจริงๆแล้วมันก็ไม่ชอบธรรมไม่สมเหตุสมผลกับหลักการทางประชาธิปไตยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ได้แต่ย้ำเตือนสวว่าอย่าเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความขัดแย้งทางประชาธิปไตยเลยอย่าเป็นส่วนหนึ่งในการขัดขวาง
อืม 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 อ่า
ประเทศที่กำลังเปลี่ยนผ่านเข้าไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยที่มันมากขึ้นกว่านี้เลยเป็นอย่างนี้มากกว่าค่ะ
ครับ เออ ครับ
คือเราทำได้แค่กำลังบอกและเตือนเขา
เออ
เพราะหนูก็คิดว่าการบอกและเตือนเนี่ยเป็นสิ่งชอบธรรมที่ประชาชนสามารถทำได้เพราะประชาชนเป็นผู้จ่ายภาษี
ครับ อืม
และสวเองก็กินเงินเดือนจากภาษี
อืมอืม มากกว่าการบอกบอกแล้วบอกอีกบอกต่อเนี่ยคือสวก็ยังยึดเรื่องของ112 อยู่นะฮะแล้วก็เป็นเหตุเป็นผลหนักมากนะฮะที่จะเป็นปัจจัยในการตัดสินใจโหวตคุณพิธาหรือเปล่าอะมากกว่านั้นมันมีอะไรที่จะกดดันสวได้ดีกว่านี้ไหม
อืมอืม อืมอืมอืม
หนูคิดว่าส่วนหนึ่งที่สวต้องย้อนกลับไปทบทวนดูคือตอนเหตุการณ์เมื่อปี 63 นะคะการตื่นตัวของภาคประชาชน
อืม
อย่ามองข้ามนะคะอย่ามองข้ามการที่ประชาชนณตอนนี้เนี่ยเรามีอำนาจ ตามหลักประชาธิปไตย
ครับ
และเราทำได้เพียงแค่ส่งเสียงเราไม่มีต้นทุนทรัพยากรอื่นๆเราไม่มีอาวุธเราไม่มีอำนาจทางกฎหมายอื่นๆนอกจากอำนาจที่บอกว่าประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจสูงสุดในประเทศนี้ เรากำลังบอกอยู่
อืม
แล้วเรากำลังเตือนอยู่ ถ้าหากว่าเราบอกและเราเตือนแล้วแล้วสวเลือกที่จะขัดขวาง
ครับ
นะคะหรือว่าเลือกที่จะทำให้มันเกิดข้อขัดแย้งอะไรเกิดขึ้นในการเลือกและทำให้มันไม่ราบรื่นเนี่ย ก็ประชาชนคงทำได้มากกว่าการแค่บอกอยู่ดี
อืม
อืม
มาคิดว่าก้าวไกล เพียงแค่ต้องยืนยันว่าจะทำอะไรตามนโยบายที่ตัวเองเคยหาเสียงไว้ก่อนเลือกตั้งนั่นคือการไม่ทรยศประชาชนนะคะอันแรกนะคะ แล้วก็ส่วนที่สองก็คือ ภาคประชาชนเองเนี่ยไม่ได้ส่งเสียงแค่ถึงสวแต่ส่งเสียงถึงสสในทุกๆพรรคนะคะ
อืม
ที่ได้รับเสียงจากประชาชนในความไว้วางใจให้เข้าไปเป็นตัวแทนในสภาแล้วเนี่ยในการที่บอกว่าโอเค เราเข้าใจว่ามันไม่ใช่ว่าทุกพรรคที่จะเห็นด้วยกับพรรคก้าวไกลนะคะหรือว่ารัฐบาลชุดใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นแต่ว่าเมื่อได้รับเลือกเข้าไปแล้วเนี่ยก็ควรที่จะต้องโหวตตามมติที่ประชาชนเลือกมาแล้วเขาสามารถที่จะรวมเสียงกันได้เกินกึ่งหนึ่งในสภาและเขามีแคนดิเดตในการส่งสสพรรคอื่นเองนะคะที่ไม่ใช่ใน8พรรคร่วมก็ควรที่จะโหวตตามด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าหนึ่งเลยคือเขาต้องเข้าใจว่าด้วยกลไกทางรัฐสภาที่มาตามรัฐธรรมนูญ60ทำให้สวมีอำนาจเกินกว่าประชาชนเนี่ย
อืม อืม
เขาเองต้องเป็นคนหนึ่งที่ต้องมีหน้าที่พิทักษ์เสียงของประชาชนไว้ให้ได้เพื่อไม่ให้อำนาจของสวนั้นเข้ามาแทรกแซงหรือขัดขวางไม่ให้เกิดการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่
งั้น แล้วนั้นคุณเห็นด้วยกับที่อานนท์นำพาพูดไหมบอกว่าถอยเรื่อง112ไม่ได้ก้าวไกลต้องแสดงจุดยืนว่าจะพยายามผลักดัน ถึงแม้ว่าพรรคร่วมอาจจะยังไม่เอาด้วยอะไรเงี้ยมันเป็น สิ่งที่เหมือนกับสมมติสวเขาเรียกร้องแค่นี้
อืม
ให้เหมือนกับประกาศว่าไม่แตะเรื่องนี้เลย
อืม
ไม่ผลักดันด้วยถึงแม้ว่าผลักดันแล้วก็ไม่สำเร็จเพราะพรรคร่วมก็ไม่กล้าด้วยอะไรเงี้ย
อืมอืม
มันต้องแสดงจุดยืนเรื่องไหมหรือจุดยืนเรื่องนี้ไม่ต้องแล้ว
หมายคิดว่าพรรคก้าวไกลก็ยืนยันตามสิ่งที่ตัวเองเคยหาเสียงไว้อย่างนั้นจะถูกต้องที่สุดค่ะแค่นั้นพอแล้วก็ส่วนของสวสิ่งที่เราต้องตั้งคำถามคือไปตั้งคำถามกับสวมากกว่าว่า
แค่นั้นพอ
อืมอืม
ทำไมถึงใช้เงื่อนไขนี้ในการที่จะมาเป็นตัวพิจารณาว่าจะโหวตหรือไม่โหวตทั้งที่คุณไม่ได้มีอำนาจชอบธรรมในการใช้ดุลพินิจของตัวเองอยู่แล้ว
อืม อืมอืมอืม
ก็คือต้องแข็งหน่อยก้าวไกลต้องแข็ง
ครับ
ค่ะ
ครับครับ
ทุกคุณคิดว่าอีกหน่อยอีก20 ปีคุณจะเปลี่ยนความคิดเรื่องพวกนี้
หนูคิดว่าหนูไม่เปลี่ยนนะ
ใช่แต่ว่ามันไม่รู้ล่วงหน้าไง
ถามคุณปลื้มดิ 5 ปีที่แล้วคุณปลื้มคิดยังไง
คือไม่ ว่า ไม่คือไม่